คือต่อเงินตากับเงินยาย
จั่งใดอีนนท์เป็นจั่งใดนะ
คือต่อ บ่ เงินพ่อเงินแม่ก็บ่สอน
คุณยายล่ะ หลานนุ่นล่ะ หลานนุ่น เงิน หลานนุ่นถ้าเอาเงินบ่
คือต่อ
คือต่อคือกันบ่
คือต่อว่าซั่น
อ๋อ
เขาว่าเงินพ่อเงินแม่ก็บ่นั่น
หลานนุ่นว่าติ
ยายนี่คือต่อหลาย
เอา
มันเป็นเงินพิเศษก็ว่า
บ่ หลานพิงเป็นจั่งใดหลานพิง
หลานพิง หลานพิงคือบ่ว่าไหน
บ่ว่าได้เงินละหาย เสียอย่างเดียวหาย
หาย ถ้าพ่อใหญ่บ่ส่งสิเป็นไดเนาะ ลอง
เออ บ่ แล้วหลานผู้อื่นนี่ ตอบรับไว
ต่อไว
บ่ตรงเวลานี่ทวง
เออ บ่ทวง
เออ
เลย
หลานพิงบ่หือบ่อือ
บ่หือบ่อือ
ได้ก็บ่ขอบคุณ
เออ
บ่ได้ก็บ่มีเสียงตอบรับ
บ่ อันนั้นบ่ได้ โอ้ย อันแม่มันว่า คือต่อหลายอีหลีเด้ว่าซั่น เงินตาเงินยาย เพราะว่ามีเงินพิเศษมันแม่ซั่นว่า คิดแนวใดไว้แล้ว
เป็นจั่งใดบรรยากาศมื้อนี้คุณยาย บ่คิดว่ากสิณมีแบบนี้บ่
เออ แม่นเนาะ โอ้
มันอยู่ตรงใดนี่ จำทางได้บ่
โอ้ย ทางไปเมืองกะไสเนาะ
ทางไปเมืองกาฬไสตรงบายพาสน่ะบ่
เออ เคยเห็นอยู่สะพาน
เนี่ย สะพานมุกดาหาร
โอ้ เออ เขาเจ้าเข้าใจมาตั้งเนาะ
เขาเจ้าคือกล้าลงทุนเนาะ น้ำสวยๆ
แต่ว่าเหมาะอยู่เด้ล่ะ แล้วเหมาะอยู่เด้
เหมาะเนาะ
แยกออกจากแมคโครนี่แหละ นี่
อันเหมาะอยู่เด้ ประดิษฐ์เหมาะอยู่
แม่
เหมาะอยู่เด้ประดิษฐ์
หลานพิงว่าอย่ากินหลายนะ เบียร์น่ะ
ไปพวกเก็บเด้